ทำไมกินเบียร์แล้วลงพุง แล้วทำไมเหล้าไวน์ถึงไม่ออกพุงอะเวลาเรากินพวกแอลกอฮอล์เข้าไปครับ ตับก็จะโฟกัสไปที่การเปลี่ยนแอลกอฮอล์ให้เป็นอะเซเตตหรือว่าอะเซทัลดีไฮด์แล้วทีนี้เนี่ยพอร่างกายของเรามีสารพวกนี้อยู่ อัตราการเผาผลาญไขมันในร่างกายก็จะน้อยลง เกิดการสะสมของไขมัน แล้วเหล้ากับไวน์ล่ะ ก็แอลกอฮอล์เหมือนกันนี่ อธิบายแบบนี้ครับ คนที่กินเบียร์เรามักจะกินในจำนวนที่มันเยอะกว่าแอลกอฮอล์ชนิดอื่นๆ เบียร์เนี่ยมันมีพวกคาร์โบไฮเดรตซึ่งร่างกายเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นไขมันได้ง่าย ถ้ากินเยอะร่างกายเผาผลาญไขมันไม่ทัน ก็จะเกิดการสะสมในตัวของเรา เกิดเป็นพุงที่ท้องของเรานั่นเองครับ สรุปง่ายๆ การดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายไปโฟกัสกับการกำจัดแอลกอฮอล์จนทำให้ไม่มีเวลามาเผาผลาญไขมัน บวกกับกินเบียร์ที่มันมีพลังงานเยอะ ก็เลยสะสมเยอะนั่นเองครับ เบียร์ก็อยากกิน แต่พุงก็ไม่อยากมี และมันมีวิธีไหนทำให้ไม่ลงพุงไหม มีครับ ก็ให้อาหารเสริมที่มีสารอาหารอย่างลิเวอรีน ซึ่งจะเข้าไปทำให้ตับสามารถจัดการกับแอลกอฮอล์ได้เร็วยิ่งขึ้น พอแอลกอฮอล์ถูกขับออก ร่างกายก็จะกลับมาเผาผลาญไขมันได้ต่อ ทำให้การสะสมของไขมันรอบเอวเนี่ยมันน้อยลง แถมเบต้าลีฟเนี่ยยังอุดมไปด้วยพวกวิตามิน สารสกัดที่ทำให้ตับแข็งแรง ทำให้ความเสี่ยงไขมันพอกตับ ตับอักเสบเนี่ยมันน้อยลงอีกด้วย สนใจกดดูที่ตะกร้า คอมเมนต์ หรือว่าทักแชทกันมาได้เลยครับ